สรุปความรู้จากหนังสือ ความรวยนั้นฟรี ซึ่งมาจากต้นฉบับเดิมที่ชื่อว่าคิดแล้วรวย เขียนและเรียบเรียงโดย อาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสี ถอดความรู้และตกผลึกความเข้าใจโดย มิสเตอร์เวลตี้ เจ้าของต้นฉบับหนังสือขายดีมากกว่า 10 เล่ม และเป็นเจ้าของคอร์สออนไลน์ที่มีลูกศิษย์ทั่วโลกมากกว่า 3,000 คน คิดแล้วรวยซีรีส์ตอนที่ 14 เทคนิคที่ 13 สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คือประตูวิหารแห่งปัญญา ซึ่งเป็นประตูที่สำคัญมากๆ ต่อการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย คนที่เป็นเศรษฐีส่วนใหญ่ จะมีสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปมาก สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่ง เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างมหาปัญญา จักรวาลแห่งความมั่งคั่งรวย จะติดต่อกับมนุษย์ ผู้ล่วงรู้เคล็ดลับนี้ด้วยความเต็มใจ โดยที่มนุษย์ไม่ต้องเหนื่อยหรือใช้ความพยายามมากนัก หลักการนี้เป็นจุดสูงสุดของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งคุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็ต่อเมื่อคุณสามารถย่อย เข้าใจ และนำไปใช้ได้ ซึ่ง 12 เทคนิคที่คุณได้เรียนรู้กันมาแล้ว ย้อนกลับไปทบทวนให้เข้าใจด้วยนะครับ สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกที่เรียกว่า จินตนาการที่สร้างสรรค์ บางครั้งสัมผัสนี้ยังถูกเรียกว่าเครื่องรับ ที่ไอเดียแผนการหรือความคิดต่างๆแวบขึ้นมาในจิต บางครั้งคำว่าแวบนี้ถูกเรียกว่าลางสังหรณ์หรือแรงบันดาลใจและอื่นๆ สัมผัสนี้อธิบายยากมากๆ ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับ 12 เทคนิคที่คุณได้เรียนรู้กันมาแล้ว ต้องกลับไปทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เราจะเข้าใจสัมผัสนี้อาจจะด้วยการฝึกทำสมาธิ หรือผ่านการพัฒนาจิตจากภายใจ สัมผัสนี้อาจจะติดต่อระหว่างจิตที่มีขอบเขต และมหาปัญญาที่ไร้ขอบเขตใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นอาจจะเรียกได้ว่าสัมผัสนี้เป็นการรวมกันระหว่างจิตและวิญญาณ หรือปัญญาขั้นสูง มีความเชื่อกันว่าสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งนี้ เป็นจุดที่จิตมนุษย์เชื่อมต่อกับจิตแห่งจักรวาล ซึ่งสัมผัสนี้จะเตือนภัยล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดปัญหา หรือเตือนเกี่ยวกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่เข้ามา เมื่อคุณเข้าใจและนำไปใช้ซึ่งเทคนิคทั้ง 12 ข้อที่ได้เรียนรู้มา ในเทคนิคที่ 13 นี้ คุณก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องข้องใจเกี่ยวกับสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่ง ดังนั้นถ้าอยากเข้าใจเทคนิคนี้ต้องเข้าใจเทคนิคทั้ง 12 ข้อก่อนเท่านั้น ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถเข้าใจโครงสร้างของเซลล์สมอง ตรงที่มีอวัยวะที่ใช้รับคลื่นการสั่นสะเทือนของความคิด หรือที่เรียกว่าลางสังหรณ์ แต่มันไม่ใช่สาระสำคัญขอแค่คุณรู้เทคนิคนี้ และนำไปปรับใช้ได้ในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยก็เพียงพอ เมื่อจิตถูกกระตุ้นแบบที่เหนือกว่าธรรมดา มนุษย์จะสามารถรับรู้และเข้าใจความลึกซึ้งของสัมผัสนี้ได้อย่างแท้จริง เรื่องฉุกเฉินที่ก่อให้เกิดอารมณ์และทำให้หัวใจเต้นเร็วกว่าปกติโดยทั่วไป แบบนี้จะปลุกให้สัมผัสที่ 6 ทำงาน ใครที่เคยมีประสบการณ์คล้ายๆจะเกิดอุบัติเหตุ ขณะขับรถจะรู้ดีว่า สัมผัสนี้มีส่วนช่วยเตือนภัยก่อนเสมอ ในเสี้ยววินาทีที่สำคัญต่อชีวิตนั้น สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆ ต่อการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย สัมผัสที่ 6 นี้ไม่ใช่เปิดปิดง่ายๆ จะต้องผ่านการฝึกฝนเทคนิคทั้ง 12 ข้อที่คุณได้เรียนรู้มาแล้ว และนำไปปรับใช้จนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญ จุดเริ่มต้นแห่งความมั่งคั่งรวยคือ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าและเส้นชัยคือ ความรู้ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจ เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจกฎของธรรมชาติ การรู้จักและเข้าใจในความสุข ความเข้าใจเหล่านี้จะสมบูรณ์แบบต่อเมื่อ เราคุ้นเคยกับการใช้หลักการของสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่ง ซึ่งจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือ ความสุขอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่มีเงินมากๆ แต่กลับไม่มีความสุขเลยในการใช้ชีวิต ก่อนจะจบบทความนี้แอดมินมีเรื่องเล่าที่สำคัญเกี่ยวกับสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมาแบ่งปันกับทุกๆ ท่านครับ จริงๆ แล้วหลักการของสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนี้ มันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างยิ่งตรงที่ เราทุกคนต่างก็มีสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมแอดมินพูดแบบนี้ คำตอบง่ายๆ คือเรามีสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคน แต่กลับไม่เข้าใจกระบวนการในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยผ่านกระบวนการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เราใช้สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งน้อยมาก เพราะยังคงยึดมั่นในกรอบความคิดเดิมๆ ด้วยการทำงานที่เดิมๆ เราปฏิเสธโอกาสดีๆที่เข้ามาหาเราอยู่บ่อยครั้ง เพียงเพราะคิดไปเองสิ่งที่ทำอยู่มันดีอยู่แล้ว เราพุ่งความสนใจไปที่ สบายวันนี้วันหน้าจะลำบากก็ช่างมัน เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น จากรายการด้านบนจะเห็นว่าทุกๆ สิ่งที่เรากระทำล้วนมีผลต่อผลลัพธ์ด้านความมั่งคั่งร่ำรวยของเรารวมอยู่ด้วยเสมอ แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราไม่ใช้สัมผัสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เราก็จะไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเราได้ หรือเรียกได้ว่าสัมผัสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะฝ่อลงเรื่อยๆ หรือไม่เกิดสัมผัส ลางสังหรณ์หรือแรงบันดาลใจใด ๆ เลย นั่นเอง วิธีการง่ายๆ จากเนื้อหาที่ได้เรียนรู้มา ในการใช้สัมผัสที่ 6 สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ก็ทำได้ด้วยการใช้องค์ประกอบที่ได้เรียนรู้มานั่นเองไม่ว่าจะเป็น 1. การฝึกนั่งสมาธิ อย่างที่ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการพัฒนาทักษะการมีสัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนี้ สามารถทำได้ผ่านการนั่งสมาธิหรือการมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่เราต้องการอย่างแท้จริง ด้วยวิธีการนี้เราแค่วางทุกอย่างลงไม่ว่าจะเป็น การวางความสงสัยลงว่าเราจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่ การวางคำพูดของคนอื่น ลงที่พูดเชิงลบกับเรา การวางความคลางแคลงใจเกี่ยวกับความสามารถตัวเอง จากนั้นก็ลองจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่เราต้องการอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็น เป้าหมายด้านการเงิน เงินเท่าไหร่กันแน่ที่เราต้องการจริงๆ เป้าหมายด้านสุขภาพ สุขภาพที่เราต้องการจริงๆเป็นแบบไหน เป้าหมายด้านอิสรภาพในการใช้ชีวิต วิถีชีวิตแบบไหนที่เราต้องการจริงๆ ตื่นเช้ามาจะทำอะไรยังไง ทั้งวันจะทำอะไรยังไง จะสร้างคุณค่าอะไรให้กับใครยังไงและอื่นๆ เมื่อจิตเราจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่ต้องการจริงๆ มันจะส่งผลให้เกิดลางสังหรณ์ดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ เกิดแผนการดีๆในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเรา ซึ่งแผนการนี้เองจะนำไปสู่ความชัดเจนในการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย 2. การฝึกจินตนาการที่สร้างสรรค์ จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นเครื่องรับสัญญาณ ทำหน้าที่รับคลื่นการสั่นสะเทือนของความคิดที่ส่งมาจากจิตใต้สำนึก ทั้งของตัวเราเองหรือของคนอื่นในคลื่นนอความถี่เดียวกัน เมื่อจินตนาการที่สร้างสรรค์ทำงานมันจะเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งเป็นสถานีส่งสัญญาณ นั่นหมายความว่าในจักรวาลแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนี้ มีการรับสัญญาณและการส่งสัญญาณระหว่างกันไปมาอย่างต่อเนื่อง และตลอดไป จิตใต้สำนึกเป็นสถานีส่งสัญญาณ แล้วจินตนาการสร้างสรรค์เป็นสถานีรับสัญญาณ เทียบง่ายๆให้เข้าใจคือ เวลาที่เราฟังวิทยุคลื่นอะไรก็ตาม จะมีสัญญาณคลื่นวิทยุจากผู้ส่ง และเราใช้เครื่องเล่นสัญญาณวิทยุเป็นตัวรับคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเอง ซึ่งเครื่องเล่นนอสัญญาณวิทยุก็จะเป็นวิทยุทั่วไป หรือวิทยุในรถยนต์และอื่นๆ เมื่อปรับจูนคลื่นให้ตรงกันก็จะเป็นการเชื่อมต่อสลับกันไปมาอย่างชัดเจน นั่นเอง หลักในการใช้จินตนาการที่สร้างสรรค์ในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ท่านได้เรียนรู้กันไปแล้ว ให้ย้อนกลับไปทบทวนซ้ำหลายๆรอบ ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะเพิ่มลางสังหรณ์ดีๆ แรงบันดาลใจดีๆใส่เข้าไปด้วยในจินตนาการที่สร้างสรรค์นั้นๆ ซึ่งความสำเร็จที่แท้จริงนั้น มันจะเกิดขึ้น2ครั้งเสมอคือ ครั้งแรกมันเกิดขึ้นในจินตนาการ และครั้งที่2มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราลงมือทำตามแผนการปฏิบัติที่ชัดเจนแล้ว นั่นเอง 3. การชักจูงตัวเอง Self Talk หรือ Auto Suggestion การชักจูงตัวเอง การพูดกับตัวเอง การตอกย้ำสิ่งที่ปรารถนาอย่างแท้จริงกับตัวเอง เป็นกระบวนการเชื่อมจิตใต้สำนึกกับจินตนาการที่สร้างสรรค์ให้ออกมาเป็นรูปธรรม ทุกกครั้งที่เรา self talk แบบใส่ อารมณ์ความรู้สึกลงไปอย่างงอเต็มที่ เราจะสามารถรับรู้ได้ว่าสัมผัสที่6แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมันส่งลางสังหรณ์ดีๆออกมา หรือส่งแรงบันดาลใจดีๆออกมาให้เราได้เห็น ซึ่งตรงจุดนี้นี่เองที่จะก่อเกิดแผนการที่ชัดเจนออกมาด้วย เพื่อให้เราได้สัมผัส หรือรับรู้ว่าเรากำลัง ไปในทิศทางของการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วเราจะมีพลังที่มหาศาลในการขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างแน่นอน สัมผัสที่ 6 แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่ได้ฝึกฝน หรือพัฒนาตัวเองเลย มันจะต้องผ่านกระบวนการทั้ง 12 ข้อในบทเรียนที่เราได้เรียนรู้กันมาแล้ว ซึ่งในบทเรียนนี้ก็ได้เน้นย้ำให้ฟังแล้วว่า เราจะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งใน 12 เทคนิคเหล่านั้น แล้วมันจะตกผลึกอย่างชัดเจนในเทคนิคที่ 13 นี้ นั่นหมายความว่ากระบวนการที่สำคัญจึงต้องมีสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าและอารมณ์ความรู้สึกร่วมที่รุนแรง ยิ่งมีอารมณ์ร่วมอย่างรุนแรงยิ่งทรงพลังในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อคนเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าและมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมที่รุนแรง จะมีคลื่นการสั่นสะเทือนสูงกว่าคนทั่วๆไปในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อเชื่อมต่อกระบวนการทั้ง3เข้าด้วยกัน จะช่วยเร่งความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ เพราะจริงแล้วความคิดคือความจริงของคนคนนั้น ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเราทำได้หรือเราทำไม่ได้มันก็คือความจริงของคนคนนั้นอย่างแน่นอน อย่างที่เฮนรี่ฟอร์ดได้กล่าววาจาศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าทำได้หรือทำไม่ได้มันก็ถูกต้องสำหรับคุณ นั่นเองครับก่อนจะทิ้งท้ายจริงๆ แอดมินอยากจะบอกถึงกระบวนการที่แอดมินทำเกี่ยวกับขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ขั้นที่ 1 หามุมสงบๆสำหรับตัวเราเอง ถ้ามีกระจกด้วยจะดีมากๆเลยครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้มือถือถ่ายวิดีโอตัวเองไปด้วยได้ ขั้นที่ 2 พูดกับตัวเอง หรือ self-talk เกี่ยวกับความปรารถนาที่แรงกล้าอย่างชัดเจนของตัวเองว่า อะไรกันแน่ที่ตัวเราต้องการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตแบบไหนที่ต้องการจริงๆ ที่ทำงานแบบไหนที่ต้องการจริงๆ บ้านแบบไหนที่ต้องการจะอยู่จริงๆ สายสัมพันธ์แบบไหนที่ต้องการใช้ชีวิตร่วมด้วยจริงๆ ให้ประกาศมันออกมาให้ชัดเจนในขั้นนี้ เป็นขั้นของการเชื่อมองค์ประกอบด้านจิตใต้สำนึก จินตนาการที่สร้างสรรค์และการชักจูงตัวเองเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการรับหรือส่งคลื่นความคิดที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ขั้นที่ 3 ใส่อารมณ์ความรู้สึกร่วมว่า เราทำได้และเราได้รับมันมาแล้ว และช่างมีความสุขเหลือเกิน ในขั้นนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะยิ้มและรู้สึกดีกับตัวเองอย่างถึงที่สุด คลื่นความรู้สึกดีๆที่เราได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว จะถูกส่งตรงลงไปสู่จิตใต้สำนึกของเราเองแบบเต็มที่ ซึ่งทุกท่านได้เรียนรู้มาแล้วว่าพลังของจิตใต้สำนึกแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นทรงพลังแค่ไหน ขั้นที่ 4 เขียนแผนการปฏิบัติ หรือเอาแผนการออกมาทบทวน ถ้าเคยเขียนไว้แล้ว